สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวตุ๊กตานะคะ วันนี้ตาชวนมาทำโฮมเมดลูกชิ้นไก่กันค่ะ สูตรนี้รับรองความนุ่มเด้งเลยนะคะ เป็นลูกชิ้นไก่เด้งๆเลยนะคะ รับรองความอร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะ Hi everyone, welcome to Tukata Thai Kitchen. Today I make chicken meatball. Super super chewy and bounce. Yum yum yum. So if you're interested how to make chicken meatball, I'm going to show you how to make it. Let's get started. ส่วนผสมง่ายๆนะคะทำลูกชิ้นไก่ของเราวันนี้ก็จะมีเนื้อไก่ค่ะ เป็นตาใช้เนื้ออกไก่นะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทราย น้ำเปล่านิดหน่อยนะคะตาใช้ผงแอคคอร์ดหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ผงแอคคอร์ดก็คือสารฟอสเฟตที่ทำให้โมเลกุลของเนื้อสัตว์ต่างๆ รวมตัวกันเหนียวนะคะ ทำให้ลูกชิ้นเราเด้งๆค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าตาสารฟอสเฟตหรือว่าแอคคอร์ดนะคะ เป็นแบบนี้สีขาวเลย มีพริกไทยค่ะ มีน้ำมันพืช ผงฟูนะคะ ผงปรุงรสค่ะ กระเทียมผง เกลือนิดหน่อย The ingredient gonna be chicken breast, soy sauce, sugar, water, Accord powder, white pepper, vegetable oil, baking powder, seasoning powder, garlic powder, and salt. That's our ingredient to make the chicken ball. Let's get started. This is the chicken I put in the fridge. Make it very very cold. ตาใส่ไก่นะคะ สับไก่แล้วก็เอาไปใส่ในช่องฟรีซนะคะ อันนี้เย็นจัดเลยนะคะ เดี๋ยวตาจะมาปั่น I'm going to blender my chicken. Make sure it very cold. I'll add a little bit ice and water. ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่เครื่องปรุงแล้วก็เดี๋ยวไปแช่ช่องแข็งอีกทีหนึ่งค่ะ After the first blend, it look like this. It's gonna a little bit smooth. So I'm gonna add my seasoning. หลังจากที่ปั่นนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องปรุงกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็จะใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ soy sauce น้ำตาลค่ะ sugar ผงปรุงรสนะคะ Seasoning, garlic powder, white pepper powder พริกไทยนะคะ ผงฟูค่ะ ผงแอดคอร์ด ทำให้ลูกชิ้นเราเด้งๆนะคะ vegetable oil น้ำมันพืชค่ะ salt เกลือค่ะ เสร็จแล้วนำทั้งหมดมาคลุกเคล้ากันนะคะ So give them a mix well together. นวดเขาสัก 10-20 นาทีนะคะ I'm gonna massage my chicken about 10 or 15 minutes until everything is mixed well together. After I massage my chicken 10 or 15 minutes, it look like this. เละเทะหน่อยนะคะ <laughs> ก็เนี่ยค่ะ ก็จะเหนียวนุ่มแล้ว แต่ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวตาจะไปใส่ในแช่ช่องแข็งอีกสัก 45 นาทีค่ะ โดยหาถาดหรืออะไรที่มันเป็นแบนๆนะคะ ความเย็นเขาจะได้เข้าทั่วถึงนะคะ I'm gonna use another container like a flat container and I'm gonna pull my chicken in here. I'm gonna put in the fridge another 45 minutes. เดี๋ยวตาจะไปใส่ในช่องฟรีซนะคะ 45 นาที ให้เขาแข็งตัวอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาปั่นอีกทีหนึ่งค่ะ เนื้อไก่ของเราจะได้เหนียว นี่ก็เหนียวพอสมควร เมื่อกี้นี้แต่เอาไปใส่ในไมโครเวฟนะคะ ชิมรสเอา ใส่ในถ้วยเล็กๆนะคะ ใส่ไมโครเวฟสัก 30 วินาทีนะคะ แล้วก็ชิมรสดูชอบหวานชอบเค็มมากน้อยแค่ไหนก็เติมส่วนผสมเอานะคะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ในช่องฟรีซนะคะ ห่อแรปพลาสติกสักหน่อยนึง I'm gonna wrap with plastic wrap, freeze about 45 minutes. เดี๋ยวตาจะไปใส่แช่ช่องแข็งนะคะ 45 นาทีค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะแข็ง ค่อนข้างที่จะแข็งนะคะ นี่ หนืดหนืดเดี๋ยวเราจะปั่นอีกรอบหนึ่ง ปั่นจนละเอียดเนื้อเนียนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปปั้นลูกชิ้นกันค่ะ This is the chicken is blender very very smooth and very cold. So next I'm going to make the chicken ball.
ใช้ช้อนนะคะ ปาด ช้อนชุบน้ำหน่อยนะคะ แล้วก็ปล่อยลงไปในน้ำ นี่ค่ะ ส่วนผสมจะเลอะเทอะนิดหน่อย ไม่ต้องกังวล เราก็เอาช้อนปัดปาดเอา แล้วก็นวดเขาขยำขยำ นี่ก็ได้อีกหนึ่งลูกแล้ว หยอดลงไป ค่อยๆหยอดลงไป ทำไปจนกว่าส่วนผสมจะหมดนะคะ I'm gonna do the chicken ball until everything is finished. So after this, I'm gonna let it cooking another 10 or 15 minutes in the pot. After that, we going to pull out, put in the ice cold water. เสร็จแล้วนะคะ ต้มต่อประมาณอีก 10 ถึง 15 นาทีนะคะ ให้เขาสุกดีแล้วเดี๋ยวเราเอาไปน็อกน้ำเย็นกันค่ะ ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ ลูกชิ้นเราสุกแล้ว ลูกชิ้นไก่เด้งๆเลยเห็นไหมคะ นี่ After 15 minutes I boil in the hot water. My chicken ball is well done. Look. ชิ้นไก่เด้งๆเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปน็อกน้ำเย็นกันนะคะ Next, I'm gonna pour in the ice cold water. เตรียมน้ำแข็งใส่น้ำไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปใส่น็อกน้ำเย็นกันค่ะ เสร็จแล้วตักขึ้นเลยค่ะ น็อกน้ำเย็นเลย จะได้ความเด้งของลูกชิ้นนะคะ I'm gonna put the ice cold water. Make my chicken ball is yum yum. เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ทำง่ายๆกันเลย นุ่มๆเด้งๆเลยค่ะ อ่ะ So I'm gonna show you how inside. นี่ค่ะ นุ่มๆเด้งๆ นี่ยังร้อนๆอยู่เลยข้างใน นี่ เห็นไหม เด้งๆ นุ่มๆ ลูกชิ้นไก่เด้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าทำไม่ยุ่งยากเลยเนาะ ทำเป็นใส่ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะคะ หรือจะเอาไปย่างจิ้มกับน้ำจิ้มแซ่บๆอร่อยน่าดูเลยค่ะ หวังว่าทุกคนคงชอบวิดีโอที่ตาทำกันนะคะ ชอบก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามตาด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Chicken meatball is finished. It look like yummy, yummy and chewy and bounce. Look at this. Very bounce. It's super yummy. You can add it the soup or you're going to grill and dip with the Thai chili sauce dip. Super yummy. You have to try. It's easy to make. I hope you guys like this video. Please subscribe my channel. And I have a Thai new recipe come out every week. And thank you for watching. See you next time. Bye bye.